ครับผมวันนี้รับไม้มาใหม่เนาะ ผมรับมาใหม่แล้วทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างไม้ตัวนี้เป็น เสน่ห์จันนาคชมพูมนตานะครับ ที่รับเข้ามาแล้วก็ ดูแล้วเดี๋ยวจะรื้อดูสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมาปรับเรื่องวัสดุกันเข้าที่สวนผมเนาะแล้วก็จะบอกว่าถ้าเห็นแล้วว่าทำจำนวนได้ก็จะทำเลยนะครับผมตอนนี้ไม้เขาน่าจะเพิ่งชำมาใหม่ไม่นานเท่าไหร่น่าจะเพิ่งเริ่มติดกระถางเนาะ ผมก็จะเทเลยวัสดุเขาน่าจะร่วนอยู่แล้วล่ะตรงนี้ โอเค
อืม
โอเคครับตอนนี้ ที่เห็นนะครับรากเขาก็เริ่มเดินยึดกระถางเนาะแต่ตอนนี้ก็คือเพิ่งเริ่มเดินนะครับผมตอนนี้จากที่เห็น
เหมือนเริ่มเดินเนาะ
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตใส่แว่นนิดหนึ่งตัวช่วย ตอนนี้ที่เห็นนะครับผมเจอเหลี่ยมที่ผมทำจำนวนได้แล้ว
อืม
ผมก็แอบเห็นว่าตัวนี้ที่สังเกตดีๆนี่มีตาอยู่หนึ่งตาสองตา แล้วผมสามารถเก็บยอดพร้อมรากสักหนึ่งเส้นไว้ได้เนาะ
อืม
โอเคเพราะฉะนั้น ถ้าอย่างนั้นผมก็จะทำจำนวนเลยแล้วกัน
อ้าวเหรออ่ะมา
แล้วก็ เดี๋ยวผมจะเก็บใบนี้ไว้เลี้ยงต่อนะครับผมแล้วก็หนึ่งใบใช่แล้วก็ล้วงเลยตอนนี้ผมอาจจะได้อยากจะได้รากสักสองเส้นนะเนี่ย
หนึ่งใบใช่ไหม
เฮ้ยมีสิทธิ์ได้สองเส้นเพราะถ้าดูนะครับอย่างตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะตัดใต้รากเส้นนี้
อืม
ใต้รากเส้นนี้เพื่อกาบใบเขาอยู่ตรงนี้เนาะก็ใบนี้ก็จะไปด้วยแหละ
อืม
แต่ตอนนี้เวลาล้วงอ่ะเดี๋ยวผมนิดนึงผมต้องงัดขึ้นก่อนให้ใบตรงนี้เขาขาดก่อนโอเคผมตัดเลยนะไม่รอช้า ถ้าตัดใต้รากยังไงเราได้เนื้อต่อไปอยู่แล้วนะครับ ขออะไรลองนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเหลี่ยมมันไม่ได้เนาะหนักกดไม่ได้เดี๋ยวจะบาดมือ โอเค กดปึ๊บ กระจายความเสี่ยงนะครับเทคนิคนี้ถ้าใครชำนาญในการชำแล้วก็ คิดว่าตัวเองชำรอดแน่ๆก็ผมมองว่ามันก็เป็นประโยชน์เนาะ
แนะนำให้ลองมือกับไม้เขียวก่อน
ใช่ ตอนเนี้ยคือผมจะพยายามให้ได้ใบไปด้วยนะครับ คือใบเนี้ยห้ามหลุดเพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนชำชิ้นตาเนาะ
อื
เราจะทำให้รากที่เราได้ไปเนี่ยเสียหายเนาะ
มโอ้โห
ตอนนี้เท่ากับว่าผมได้สองต้นแล้วก็ไปลุ้นตาอีกสองตา
ไหนขอชมหน่อย
เหตุผลว่ายิ่งตอเล็กๆเนี่ยทำไมต้องเก็บใบไว้นะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยรับทราบข้อมูลเรื่องนี้นะถ้าไม้เขาคายน้ำไม่ได้เขาจะเริ่มทิ้งรากนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งชิ้นเล็กขนาดนี้พลังงานในการ เขาเนี่ยแทงหน่อเขาเนี่ย ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าเขายังไม่ได้มีสะสมในเง่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยใบในการสร้างอาหารไปเลี้ยงตาแล้วก็ทำให้ตาเกิดขึ้นมันจะทำให้ตาเกิดเร็วแล้วก็ไม่ตาไม่ยุบไม่เน่าสลายไปได้ง่ายเนาะรากเขาก็เดินต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเราชำเลยถ้ามีรากชำทรายเนาะการชำทรายทรายไม่ใช่อินทรีย์สารนะครับมันทำให้ ไม้มา เป็นสภาวะที่ค่อนข้างปลอดเชื้อรานะครับช่อยเดี๋ยวผมขอน้ำนิดนึง
อ่ะขอน้ำหน่อยค่ะ
เราสามารถใช้ ทรายในการเซต ได้เลยนะครับแล้วก็คือให้เขาพ้นตาเนื้อเขาพ้นดินอย่างนี้เนาะให้รากเขาแค่จุ่มเห็นไหม
แค่นี้เลย
กระถางข้างล่างเจาะรูนะครับผมแล้วระหว่างนี้เราจะใส่ปุ๋ยละลายช้าไปด้วยก็ได้ตรงนี้เดี๋ยวผมปลูกไปด้วยเลยคู่กันเลยดีกว่า
อืมนี่เท่ากับว่าเราได้สองต้นแล้ว
ผมใช้ สองต้นแล้วตอนนี้คือผมก็จะรอ
รอยาวๆไปไม่ซีเรียส
รอเขางอกแล้วรากเดินดีสักประมาณอย่างน้อยประมาณ2 สัปดาห์อะไรเงี้ย
อืม
ตาเขาก็จะเริ่มเกิดแทงหน่อใหม่ก็อาจจะเอายอดไปปลูกก่อน
อื
และในส่วนของตอเนี่ยเราก็
มเลิศ
มาปลูกลงกระถางเลยก็ได้พอเวลาเขาเริ่มงอกเนาะเขาก็จะเจริญเติบโตเร็วได้สารอาหารนะครับ
อืม เลิศเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงพอทรายยุบเขาก็จะเริ่มเซตตัวรัดนะตั้งเองปกติเนาะ
อ๋อ
ตรงนี้เดี๋ยวจะต้องผมจะไม่ได้หยิบมาตัวปุ๋ย ใช้ตัวยาคุมเชื้อราเนาะเราสามารถใส่ ปุ๋ยละลายช้าลงไปได้เลยเพราะว่าเขาต้องการสารอาหารแล้วนะครับภายในวันสองวันนี้เนาะ
อืม เพราะว่าสังเกตเห็นน่ะเวลาชำทรายแล้วไม่มีเวลาลงปลูกนานๆนะใบมันจะซีดแล้วนะ
ใช่ ใช่มันจะเริ่มซีดเพราะว่าขาดสารอาหารเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ทิ้งไว้เนี่ยปุ๋ยละลายช้าพวกนี้มันก็จะประมาณ3
อืม
เดือนเนาะในการอายุการใช้งานเขาอะครับผมใน
เลิศเลย
เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่ได้สักระยะเลยเป็นการกระตุ้นการเจริญเติบโตเขาด้วย
อันนี้พี่เก้ก็ไม่วางสภาพอากาศที่ปกติเลย
ใช่ผมไปไว้ในโรงเรือนแล้วครับไม้ชำใหม่อ่ะอย่าบางคนอย่าไปซีเรียสเรื่องของว่าจะต้องไปหลบแสงอะไรเนาะไม้ต้องการแสงในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารแล้วก็ฟื้นตัวนะครับถ้าเราเอาไปหลบแสงมันจะทำให้ไม้คายน้ำไม่ได้สร้างอาหารไม่ได้จะเจริญเติบโตช้าหรืออาจจะทำให้เน่าไปได้เลยนะครับ
อืม แต่ใบอาจจะเหี่ยวหน่อย
ไม้อาจจะเหี่ยวตกในวันสองวันแรก ทรายเนี่ยครับผิวสัมผัสกับรากเขาเยอะมาก เขาทำให้รากสามารถดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบได้ง่ายไม่เหมือนวัสดุที่ปลูกใหม่โปร่งๆที่บางทียังแห้งอย่างเงี้ย
อืม เออดูดไม่ได้อ๋อ
ผิวสัมผัสเขาน้อยเขาจะดูดขึ้นไปเลี้ยงใบได้ช้าเนาะเรื่องความชื้นไม่ต้องกลัวเพราะว่าทรายเขาจะเก็บความชื้นที่แค่พอดีเนาะแล้วก็มีอากาศแล้วก็ในส่วนของน้ำเขาที่ส่วนเกินเขาก็จะระบายออกไม่ขัง
แล้วเราก็รดน้ำทุกวัน
ใช่รดน้ำทุกวันเนาะโอเคแค่นี้เสร็จแล้วเอาไปวางในโรงเรือนได้เลย
โอเค